รุ่นฮิตในญี่ปุ่นและเกาหลีกระเป๋าขนาดกระทักรัดอเนกประสงค์ ขนาดเล็กแต่จุของได้เยอะใส่โทรศัพท์มือถือกุญแจการ์ดและสตางค์เป็นต้นได้ งานฝีมือประณีตและคุณภาพสูง พกพาสะดวกมากเมื่อออกไปข้างนอก กระเป๋าใส่มือถือแฟชั่นสำหรับผู้หญิง match ง่ายขนาดเล็กและความจุขนาดใหญ่ กระเป๋าใส่มือถือสีสันอเนกประสงค์รุ่นใหม่เรียบง่ายและ match ง่ายสิ่งจำเป็นสำหรับผู้หญิง เบาแบบพกพาและกันน้ำยอดเยี่ยมจริง ๆ เรียบง่าย และมีสไตล์สวยงามและ match ง่าย น้ำหนักเบาและสวยงามความจุขนาดใหญ่จุของในชีวิตประจำวันได้ ลักษณะลายลิ้นจี่กันน้ำทนต่อการขีดข่วนและทนต่อการสึกหรอ ราคาพิเศษสำหรับการล้างร้านหนึ่งใบเพียง แปดร้อยห้าสิบ บาท สไตล์ฮิตในเกาหลีทำด้วยหนังคุณภาพสูง นุ่มและทนต่อการสึกหรอความจุมาก มีช่องใส่บัตรหลายช่องน้ำหนักเบาและสะพายสะดวก
D J, D J, turn it up.